ยังมีเพลงครับผมจังหวะสนุกสนุกนะฮะที่ย่องไปตามกันได้กันสอนเพลงมาฝากทุกคนอีกนะฮะเดี๋ยวขอเพลงดีกว่าแล้วเดี๋ยวเพลงนี้ผมจะลงถามทุกคนที่ล่างข้างล่างเลยนะฮะโอเคนะฮะ ไปสนุกกันต่อเลยครับ มา ผมเริ่มลงไปข้างล่างเลยดีกว่า สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีนะครับสวัสดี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 ครับ ครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับ จะปล่อยให้เธอไม่สบายจะปล่อยให้เธอต้องกลัวร้อนให้เธอที่ร้อนที่หาคุณเมื่อไรยังไงสวัสดีนะครับผมอากาศที่หนาวหนาวนั้นจะอุ่นแค่ไหนทำให้ฉันให้เธอรับฟังด้วยอุณหภูมิที่ผ่อนคลาย จะกลัวร้อนก็บอกฉันจะกลัวหนาวก็บอกกันสวัสดีครับหนาวจะอยากจะปล่อยไม่เป็นไรสวัสดีครับผมเมื่อเธอตื่นฟื้นขึ้นจากฝันเมื่อเธอได้เห็นที่รักฉันตื่นมาจะรู้ว่ามีคนหนึ่งไม่ไปไหน ขอบคุณครับผมฉันจะไม่ไปไหนสวัสดีนะครับให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนฟังฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอลงพักหลับเพลินไปกับฉันก็ชุดเพื่อรุพลังนั้นไหมรังเกียจฉันไหมนวดไหลให้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดีสวัสดีครับสวัสดีครับที่เหนื่อยก็คงหายดี ครับให้กลับมาเจอฝันดี สวัสดีครับ จะจะให้ครบแล้วใช่ไหมอย่าลืมถึงน้ำที่วางไว้เธอจำได้ไหมว่าเธอเคยทำเมื่อวันวาน เมื่อวันที่ฉันไม่มีใครมีเธอเท่านั้นไม่ไปไหนตื่นมาจากฝันก็มีให้เธอจำเอาไว้ ปล่อยความอ้างว้างไว้ตรงนั้นปล่อยความอ้างว้างไว้กับฉันปล่อยใจให้ฉันได้ดูแลเธอทั้งหัวใจสวัสดีนะครับผมเมื่อเธอตื่นฟื้นขึ้นจากฝันเมื่อเธอได้แข็งในแรงนั้นตื่นมาจะรู้ว่ามีคนหนึ่งกอดเธอไว้ขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับฉันจะกอดเธอไว้ ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมขอบคุณครับให้เธอลงพักหลับเพลินไปกับฉัน ก็ชุดผ้ารุมพลังนั้นไหม รังเกียจฉันไหมนวดไหลให้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดีขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับผมจะฝันดีขออนุญาตนะครับมา ขอบคุณนะครับอาจจะเดินไปไม่ทั่วถึงนะครับจะพยายามไปให้ทั่วที่สุดนะครับผม สวัสดีนะครับสวัสดีแขกทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นงานแรกที่ครับผมร้องเพลงไปด้วยแล้วเดินถ่ายรูปไปด้วยนะตอนนี้ เชิญเลยครับ มา โอเค มาอีกกล้องหนึ่งนะครับกล้องนี้กล้องหนึ่งนะมา ขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมไปด้านนี้บ้างนะผมไปด้านนี้บ้างนะสวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ฉันนั้นดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้ฟ้าสางผ่อนได้ไหมให้เธอลงความหลับเพลินไปกับฉัน ขอชุดพรุงพรังขอบคุณครับนั้นไหมรังเกียจฉันไหมนวดไหลพี่ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี ให้กลับมาจากฝันดี ขอบคุณครับตอนนี้ ผมกลับขึ้นตอนนี้ผมกำลังฮอตข้างล่างมากนะครับยังกลับขึ้นเวทีไม่ทันเลยนะฮะตอนนี้อยู่ที่ด้านหลังของหอประชุมอยู่นะฮะเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลาสนุกกันต่อระหว่างผมถ่ายรูปนะครับผมจะร้องเพลงต่อไปเลยนะครับเปิดเพลงต่อไปได้เลยครับอ่า โอเค